สวัสดีครับพี่เชนนะครับก็จากแฟนเพจโชคเก้าชั้นปลูกด้วยใจพี่เชนนะครับ ก็หลังจากที่ได้น้องด่าง3สีมาแล้วก็เช้านี้เราก็จะมาทำสปาให้เขานะครับในการฟื้นฟูเขาก็คือพี่เชนก็จะเอาดินออกนะครับ จะเห็นว่ารากเนี่ยเขาแทงเยอะอยู่แล้ว แล้วก็ในกระถางก็มีใส่ปุ๋ยละลายช้ามาให้หน่อยนะครับ พี่เชนก็จะเปลี่ยนวัสดุปลูกนะครับเป็นนี่ เพิ่มด้วยกากมะพร้าวที่แช่น้ำนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะบำรุงด้วย ปุ๋ยน้ำที่พี่เชนใช้ประจำเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทรานฟอร์ม พลัสสูตร1และสูตร2สูตร1ก็ช่วยทำให้น้องเนี่ย ต้นรากใบเขาเริ่มฟื้นฟูกลับมานะครับ ส่วนสูตร2เนี่ยเนื่องจากน้องเขามีฝักอยู่แล้วนี่ เราจะช่วยเพิ่มผลผลิตของฝักเขาให้ สมบูรณ์เต่งตึงขึ้นนะครับ ขั้นแรกพี่เชนก็จะใส่ กาบมะพร้าวให้มันรองพื้นด้านล่างก่อนนะครับที่แช่น้ำแล้วเนาะ ต่อไปก็จะใช้ดินนะครับ แล้วก็โรย ตรงกลางกระถางเนาะ ไปก็จะนำ น้องโชคด่างนะครับ มาวางไว้ ก็ลองจัดทรงว่า เราต้องการสูงแค่ไหนนะครับ แล้วก็ใส่ดินเพิ่มอีกสักนิดนึงเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นตัวกาบมะพร้าวนะครับ พี่เชนก็อยากเพิ่มดินตรงกลางสักนิดนึงก็เว้นที่นะครับแล้วก็ใส่ดินเพิ่มนะครับนี่ เสร็จแล้วครับ ในการวางสปาของน้องโชค ด่าง3สีนะครับ ต่อไปเราก็มาบำรุงเขาด้วยครับด้วย ปุ๋ยน้ำนาโนนะครับสูตรหนึ่งก็5 cc เนาะ แล้วก็มาสูตร2อีก5 cc สูตร2ก็ช่วยทำให้น้องเขาแข็งแรงขึ้นมีฝักได้ดีขึ้นนะครับ จากนั้นเราก็ฉีดนะครับไปที่ระดับ ต้นรากใบนะครับนี่ ที่ใบเขานะครับ ฉีดที่ด้านหลังก็ได้อย่างนี้ พรมให้ชุ่มเลยนะครับ ก็ใช้ตัวปุ๋ยน้ำของที่พี่เชนใช้อยู่ก็ สัปดาห์ละครั้งก็ได้นะครับจะบำรุง ที่ดินเลยก็ได้นะครับแบบนี้ เขาก็จะค่อยๆฟื้นตัวนะครับ1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์ก็จะค่อยๆดีขึ้นครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะเสร็จขั้นตอนในการสปาน้องโชคด่าง3สีตัวนี้นะครับ ก็คงใช้เวลาในการฟื้นฟูของเขาเนี่ยสัก1 สัปดาห์ 2 สัปดาห์นะครับ เราเดี๋ยวค่อยมาดูผลกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ